เอาแมวเหมียวเด็กน้อย ใครเอ่ย ตัวใหญ่กับตัวเล็กมาด้วยกัน ใครเอ่ย ดำหางกวักกับน้องดำเล็ก ดำเล็ก ทางนี้ก็มี ใครมานี่ บุญทอง อันนี้มณีโชค บุญชอบ อันนี้ใคร อันนี้ใคร มณีทรัพย์ มาทางนี้เยอะแยะเลย นั่งรอหลวงปู่กันอยู่ตรงนี้ นั่งรอหลวงปู่อยู่ตรงนี้กันเลย เด็กๆ ทั้งหลาย มีวัดโป่งชัย แจ้ห่ม ลำปาง วันนี้ทำไมไก่เงียบหมดแล้วลูก ไก่เงียบหมดเลยเหรอ โอ้ ไก่ไม่กวนละ ดีละ ไก่ไม่มากวนดีแล้วเนาะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ใบไม้ผลิมาใหม่ ทำให้ใบเขียวขจี ไก่สามารถกินยอดไม้ใบไม้ และกินแมลงจากใบไม้ได้ ก็ดูสังเกตเห็นใบไม้เขียวขึ้นมาแล้วครับ เขียวและไก่เขาจะตื่นเช้าก็ออกไปหากินกันเลย ส่วนเหมียวตื่นเช้ามาก็รอกินอาหารที่หลวงปู่ให้ตอนเช้า และก็รอหลวงปู่กลับมาจากบิณฑบาต มาไม่ครบแล้วนี่ อยู่ไหนอีกครับ อยู่ในนู้นเหรอ ไม่เป็นไรแล้วเนาะ หลวงปู่ไม่ไปตามแล้ว หลวงปู่อยู่ตรงนี้กัน ครับ ก็ขอนำภาพความน่ารักของน้องๆ เหมียวที่เฝ้ารอหลวงปู่ รออาหารจากบิณฑบาต เป็นอาหารที่น้องเหมียวเขาได้กินทุกวันทุกเช้า เขาก็จะรอตรงนี้เนาะ ครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับคณะศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่าน ที่มีความรักความเมตตาต่อน้องๆ เหมียว ได้จัดส่งอาหารให้น้องๆ เหมียว และปัจจัยในการจัดซื้ออาหารให้หลวงปู่ซื้ออาหารสด ให้น้องๆ เหมียวได้อยู่ได้กินกัน ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลายจงเป็นพลปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมาดปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ ครับ รออยู่ในนี้กันก็มีเยอะแยะเลย <laughs> ครับ นั่งรอนี้ก็มีครับ โอ้โห รอหลวงปู่เหรอ รอสักครู่นะเหมียวเนาะ หลวงปู่จัดให้นะครับ ปู่จัดให้เนาะ เหมียวเขารู้หน้าที่ดีครับ ยังไงก็ได้กินอยู่แล้ว หลวงปู่จะให้น้องเหมียวกินอยู่แล้ว แต่งเนื้อแต่งตัวเรียบร้อยแล้วลูกเนาะ แต่งเนื้อแต่งตัวให้เรียบร้อย โอ้ สาว สาวหล่อ สาวหล่ออ้วนตุ้ยนุ้ยเลย ท้องแน่ๆ เลย ครับ ก็ท้องแล้วเนาะ ก็ต้องเลี้ยง เพราะไม่รู้ว่าเขาท้องตรงไหน เห็นมันเขายังเล็กอยู่เลย เขายังเล็กยังเด็ก แต่เขาก็ได้ท้องไปแล้วครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็จะได้หลานเพิ่มมาอีกแล้ว ทางนี้ลูก ทางนี้ไม่ตื่นลูก อันนี้ไม่ตื่น นอนตรงนี้ก็มีครับ ครับ ก็ขอนำภาพนี้ให้ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปต่อไป โชคดีมีสุขทั่วกันทุกคนทุกท่าน สาธุ